หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมประชาชนนะคะ ต่างร่วมใจกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี รวมทั้งเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดหนองคาย และวัดพระธาตุหนองบัว เทศบาลนครอุบลราชธานี พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตร และสวมเสื้อสีเหลือง และเสื้อกันหนาวพาลูกหลานมาร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะ
ครับส่วนหลายจังหวัดภาคเหนือนะครับที่จังหวัดพิจิตรครับพิษณุโลกและกำแพงเพชร ข้าราชการและประชาชนก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อปวงชนชาวไทย เช่นเดียวกับที่ภาคกลางที่จังหวัดสมุทรสงครามเทศบาลตำบลอัมพวาจัดพิธีตักบาตรพระทางน้ำ ในวันที่ห้าธันวาคมและถือเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวชุมชนตลาดน้ำอัมพวานะครับที่ถือว่าปฏิบัติต่อกันมาทุกปีครับ โดยให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักค้างแรมพร้อมใจกันได้สวมใส่เสื้อสีเหลืองและนำอาหารคาวหวานมาร่วมใส่บาตรพระด้วยนะครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่บริเวณวัดประชุมชลธารา อำเภอสุไหงปาดี นายเสเบตเพชรนุ้ย นายอำเภอสุไหงปาดี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจฝ่ายปกครอง และนักเรียนจำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมนะคะ โดยมีเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดประชุมชลธารา นำพระสงฆ์ ยี่สิบห้า รูปรับบิณฑบาต จากทางพุทธศาสนิกชนที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ